อีกหนึ่งสายพันธุ์ยางในตำนาน ถือว่าสวนนี้ ปลูกไว้ตั้งแปลง หาดูยากแล้วครับเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปอัปเดต สวัสดีครับทุกท่านครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกท่านเดินทางไปพบกับสวนสวนหนึ่งครับเดี๋ยวเป็นยังไงไปดูเลยครับ คือมีหลายท่านนะขอผมมาถึงให้ผมไปถ่าย3904ครับนะ แต่แถวบ้านผมนะอย่างที่บอกครับมันยังไม่มีครับนะ3904ยังไม่มีใครปลูกนะว่างั้นครับ แต่นะผมได้ข่าวนะครับบอกว่ามี สายพันธุ์หนึ่งนะ ซึ่งถือว่าเป็น สายพันธุ์ที่ เป็นต้นกำเนิด ของ3904นะแล้วก็เป็นสายพันธุ์ที่แบบว่า สุดยอดมากครับนะผมก็ชอบมากครับสายพันธุ์นี้นะ แต่ในครั้งที่ผมปลูก ครั้งนั้นนะมันหายากแล้วครับหายากต้องสั่งทำ แล้วผู้ประกอบการก็ต้องสั่งเป็น500กล้าขึ้นนะครับถึงเขาจะทำให้ ผมจึงหาไม่ได้นะครับช่วงนั้นก็จะมาปลูกตะเข็บแดน <laughs> พูดอย่างนี้หลายท่านก็คงจะนึกออกนะครับถ้าใครเคยดูไปดูครับได้ข่าวว่าเบิกหน้าแล้วเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวไปดูกันครับ นี่คือ สวน235นะฮะ เว้ย นะฮะ ถือว่าใช้ได้เลยนะครับโอ้ย ออกครับออก
โอเค
นะ ผ่านครับ นี่ เบิกหน้าไปได้ นะ นี่ดู เบิกหน้าไปได้แค่ นะไม่เท่าไหร่เองนะ แต่นี่ครับ นี่
ว้าว
นะใช้ได้นะอย่างนี้ถือว่าผ่านนะครับ แล้วก็หน้าดูหน้า นะ หน้าสั้นนะ <laughs> แถวบ้านผมอย่างนี้ครับอย่างที่บอกครับ นะ คืบหย่อนๆนะคืบนิดๆไม่ถึงคืบไม่ถึงคืบคืบ ไม่ได้คืบนะ โอ้ถือว่าออกนะครับถือว่าออก235สายพันธุ์นี้ในตำนานครับ ผมบอกว่าเป็นต้นกำเนิดของ3904เดี๋ยวเป็นยังไงนะ เราติดตามท้ายคลิปนะครับดูให้ถึงท้ายคลิป ถือว่าสวนนี้เป็นสวน เจ้าของนะผมนับถือเป็นอาจารย์ครับ นะแต่ในเรื่องของทำสวนยางครับนะดูตัวอย่างท่านนะครับ ท่านเนี่ยถือว่าเป็นคนมีระเบียบนะในการทำสวนนะครับ แปลงนี้ครับ235ตั้งแปลงครับนะผมก็รอคอยวันที่ท่านจะเบิกหน้าเพื่อจะมาอัปเดต วันนี้นะเบิกมาแล้วครับนี่ ใช้ได้นะอยู่ในเกณฑ์ถือว่าดีเลยทีเดียวนะครับ เจ้าของสวนบอกแล้วว่ามีระเบียบในการทำสวนเป็นอย่างมาก เห็นแล้วเพลินเลยผมเพลินเลยนะครับ นะถือว่า สังเกตนะครับ ต้นเนี่ย เสมอกันหมดเลยครับดูแลได้ดูแลอย่างดีนะครับถือว่าดูแลดีมาก นะครับ ต้นยางนะครับ น้ำยางเนี่ยออก สม่ำเสมอกันเลยนะครับนะ เหมือนจะทุกต้นนะว่างั้นนะ อย่างนี้ถือว่าผ่านนะครับนะ ระดับการกรีดก็ดูหน้าครับนะ แต่พี่น้องครับสังเกตนะครับสวนยางแถวบ้านผมนะนอกจากจะตัดหน้าสั้นๆแล้วนะครับตัดหน้าสั้นๆนี่ครับนะ แล้วก็ในร่องยาง สังเกตไหมครับ ในร่องยางจะถูกเว้นหญ้าไว้ นะครับเห็นไหมครับ เนื่องจากเป็นไงครับ การเว้นหญ้าไว้บ้างนะในแถวร่องยางนะครับนะแต่ในโซนนะในโซนหน้าถางเห็นไหมครับ โน่นครับ มันเป็นกวนนี่ครับ เวลาฝนตกนะถ้ามันตกแบบ ไม่หนักอ่ะ ตะกอนดินต่างๆมันก็จะมาค้างกันได้นะถึงตกหนักบางทีก็อาจจะชะลอความเร็วน้ำได้นะครับอย่างนี้ครับนะ ก็ถือว่านะเป็นการเว้นหญ้าเพื่อเป็นการนะ ดักจับตะกอนแล้วก็ คลุมดินไว้นะครับ นะมันก็มีประโยชน์หลายอย่างนะครับหญ้าครับนี่ยางก็ออกเลยสุดยอดครับนะ เดี๋ยวขึ้นไปดูโซนกวนหน่อยครับมันมีโซนกวนอยู่นะครับ พอขึ้นมาโซนกวนเป็นไงครับนะ ต้นยางก็ดู มี คือลักษณะกวนแบบนี้ครับมันมีหินนะอย่างที่ท่านเห็นไป หินพวกหินเหล่านี้ครับนะบางทีด้านล่างนะมันเป็นแผ่นนะครับ เป็นแผ่นใหญ่ๆอ่ะ นะครับ อาจจะเป็นผลทำให้ ต้นยางมันอาจจะ เจริญเติบโตไม่ค่อยดี นะท่านดูพอขึ้นมาข้างบนนะ ปริมาณการให้น้ำยางมันก็เริ่ม นะลดลงนะถือว่า ไม่เยอะเท่าไหร่นะ เพราะว่าลักษณะ ของกวนนะมันมีหินอย่างนี้ครับ เนี่ยเป็นหินไปทั่วเลยนะครับบริเวณนี้ เนี่ยครับอย่างที่เคยบอกเอาไว้นะครับว่า235เนี่ยนะท่านเห็นไหม นี่คือแนวริมแดนนะริมแดนนะอีกฝั่งหนึ่งก็ คือมันจะโตได้นะโตได้ที่ผมเคยบอกว่า235มันเหมาะกับปลูกบริเวณแนวตะเข็บแดนด้วยนะครับนะ แต่ทีนี้แปลงนี้นะ เล่นตั้งแปลงเลยครับนะโอ้ยสุดยอดมากครับนะ นี่ แล้วก็ไม่ผิดหวังด้วยสินี่นะครับ เนี่ย ได้ข่าวว่า มีเก็บไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับ และนี่ก็มาตัด เพิ่มเติมอีก สัก 2-3 มีด 2-3 เช้านะ 2-3 เช้านะ ได้น้ำยางประมาณนี้ ก็ถือว่านะผ่านนะผมว่านะ กับหน้ายางสั้นๆนะหน้ายางสั้นๆนะ ถือว่าใช้ได้นะผมว่านะ แล้วต้นยางเนี่ยสม่ำเสมอกันหมดเลยนะครับ งามงามนะส่วนนี้ดูแลดีมากครับนะ มีหญ้า อยู่ในแถว ในระหว่างแถว นะมันก็ช่วยในเรื่องของระบบ นิเวศต่างๆได้ด้วยนะครับนะเรื่องของหญ้าเนี่ยครับนะ ก็อันนี้ก็แล้วแต่นะแล้วแต่คนชอบแล้วแต่นะจะอาจจะไม่เว้นก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าเว้นมันก็มีประโยชน์ นะครับ โอเคครับผม พร้อมแล้วนะถือว่าออก นะคือที่ผมพูดไว้ว่าเป็นต้นกำเนิดของ3904ก็คือครับ นี่คือต้นป้อ นะที่นำไปติดตากับ ต้นที่เป็นต้นแม่ก็คือ จาก203นะครับ ก็คือ สายพันธุ์ PB นะ PB 235นะครับไป กระสายพันธุ์เข้ากับ RRII 203ครับจึงออกมาเป็นสายพันธุ์ RRII 3904ไงครับผม โอเคครับ ถือว่าได้มาอัปเดตนะครับยางสายพันธุ์ถือว่าเป็นสายพันธุ์ในตำนานครับ โอเคครับขอบคุณมากครับและไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ